สวัสดีครับผมนะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมช่างโต้งนะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของตัวลำโพง Marshall Emberton เนาะจริงๆคลิปนี้ไม่ได้สื่ออะไรแค่อยากจะบอกว่ามันเปลี่ยนง่ายใครๆก็เปลี่ยนได้แต่ต้องมีอุปกรณ์ครบแบตต้องชัวร์นะครับแบตต้องดีถ้าแบตดีเปลี่ยนแล้วจบงานอ่ะคือเราก็จะไม่เจอปัญหาอะไรเลยก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะต้องมีแว่นถ้าสายตาสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องมีแว่นไขควงนะไขควงแฉกธรรมดาเลยนะครับไขควงดาวนะครับตัวนี้เป็น T8 นะครับ T8 นะครับส่วนไขควงแฉกก็เบอร์ไหนก็ได้ครับเอาที่มันแบบว่าที่ดูแล้วมันพอดีกับตัวน็อตนะครับเนาะโอเคนะครับผมนะฮะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ ของผมมีจำหน่ายนะครับลองคลิกที่เลือกสินค้าที่ตะกร้านะครับด้านล่างซ้ายนะครับลองเลือกดูนะครับต่อไปก็เป็นอะไรอีกอะมีถาดเนาะ นี่ผมก็ใส่น็อตนะเพราะว่า ถ้าเราเปลี่ยนอันนี้เรามาเปลี่ยนข้างนอกไงเราก็ต้องใส่น็อตอะไรให้มันเป็นเพราะว่าเดี๋ยวน็อตตกไปป่าข้างล่างนี้งานเข้าเลยนะครับผมนะฮะเบื้องต้นนะครับให้เรา test อ๋อมีนี้อันนึงอันนี้ควรจะมีนะถ้ามีก็ดีไม่มีไม่เป็นไรตัวเนี้ย เนี่ยแบบนี้ก็ได้ปกติผมก็จะมีมิเตอร์ ไว้ test ที่เป็น power supply อันใหญ่ๆเนาะแต่อันเนี้ยด้วยความที่เราออกมาข้างนอกไงเราไม่ได้เอา supply มาเนาะเราก็เอาตัวเนี้ยมันก็ได้เหมือนกันนะเป็นตัว test กระแสนะครับเวลาดูว่าใช้งานได้ปกติไหมเข้าได้ไหมแต่จริงๆถ้าเราไม่มีเนี่ย เราก็เปลี่ยนเสร็จเราก็ลองชาร์จทิ้งไว้ดูว่าขีดแบตเพิ่มไหมนะครับผมนะฮะชาร์จได้จนเต็มไหมก็ทิ้งชาร์จทิ้งไว้แล้วกันนะครับผมนะโอเคตัวนี้เป็นตัว test เนาะนะฮะ นี่ฮะอย่างโทษผมตอนนี้เครื่องนะครับ test เครื่องก่อนเปลี่ยนนะครับเอาชัวร์นี่นะฮะ มันอาจจะมองไม่เห็นนะมันสะท้อนแสงนี่นะฮะ เนี่ย5โวลต์กว่าๆแล้วก็เข้า 0.46 นะครับไฟเข้าน้อยนะครับ โอเคนะครับโชว์ว่ากำลังชาร์จเนาะ เปิดได้ โอเค เปิดได้ บลูทูธได้ไหม บลูทูธได้นี่นะครับแค่นี้ test ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนาะ หลักๆที่เราจะเปลี่ยนก็คือสาเหตุที่เราจะเปลี่ยนคือแบตเสื่อมแบตหมดไวอะไรประมาณนี้เนาะที่เราวิเคราะห์แล้วดูว่ามันมีปัญหาที่แบตอะแต่ว่าต้องวิเคราะห์ให้ดีนะเอาให้ชัวร์แต่ถ้าเราแบบอาการแบบก้ำกึ่ง ไม่ชัวร์เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ไม่ขาดเนี่ยก็อาจจะต้องลองเปลี่ยนดูนะครับลอง test ดูนะครับเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับลองเลย โอเคนะครับนี่ iPad ผมก็จะมาไว้เวลาเปิด test เนาะนะฮะ นี่เราเปลี่ยน outdoor เลยนะครับให้ดูว่ามันง่ายไงให้ดูว่ามันไม่ได้ยากไม่ต้องทางการก็ได้ไม่ต้องแบบเวอร์วังมีโต๊ะแบบดิจิตอลไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรเทพๆก็ต้องถึงจะเปลี่ยนได้นะไม่จำเป็นนะครับแบบนี้ก็ได้สำคัญคือต้องมีเนี้ยใส่น็อตดีๆนะให้รั่วหายเนาะพอเราแกะเคสออกมานะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวตะแกรงหน้าเนาะ โอเคต่อไปก็จะมีน็อต6ตัว1 2 3 4 5 6ข้างนอกเนี่ยเป็นน็อตแฉกพยายามอย่าให้น็อตสลับกันนะครับถ้าน็อตสลับกันเนี่ย ผมเคยเจอลูกค้าทำสลับมันก็จะมีปัญหาเรื่องเสียงนะอย่างเช่นเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะมีน็อตแล้วเขาจะมีซีล เหมือนเป็นบูทยางเนาะบูทหรือซีลเนี่ยนะฮะ จะช่วยกันลม คือเวลาที่ลำโพงมันทำงานนะครับเนาะเวลาเขาเสียงมันกระแทก ตอนที่เบสทำงานเนี่ยจะมีลมกระแทกนะครับ ออกมาตรงรูน็อตด้วยนะครับ ตัวบูทเนี่ยก็จะเป็นตัวกันลม รั่วนะครับ แต่ถ้าเราลืมหรือเราไม่ใส่หรือเราใส่ผิดน็อตแล้วมันไม่มีบูทนะครับ มันก็จะลมรั่วนะครับ ลมรั่วปุ๊บทีมันก็จะเสียงเพี้ยน เสียงแบบเสียงมันก็ไม่ปกตินะครับ เสียงอาจจะเสียงแตกเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยก็จะปัญหาละนะครับ อันนี้ โอเค ค่อยๆแกะไปไม่ต้องรีบนะครับช้าๆ ระวังน็อตร่วง <laughs> ของผมนี่ระวังน็อตร่วงว่ามันเป็นตะแกรงโต๊ะตะแกรงนะครับ โอเค อันนี้นะครับ เนี่ยทีเนี้ยแล้วก็ออกมาละ นี่นะครับ นี่มันมีปลั๊กอยู่ นี่นะฮะ ดึงตรงๆนะครับ ไม่ต้องโยกไม่ต้องงัดอะไรมากนะครับ ดึงโยกๆนิดนึง เอ้ยไม่ใช่ไม่ขอโทษ ไม่ใช่ไม่ต้องโยกนะครับ โยกนิดนึงแต่อย่างงัดขึ้นนะครับ มันจะทำให้ตรงนี้แตกนะครับ โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ดึงนิดนึงนะครับ ใช้แรงประมาณสัก 30% ผมดึงมาตรงๆนะ แล้วก็โยกซ้ายโยกขวา นี่ฮะเนี่ย ถ้าดึงตรงมันจะหลุดยาก ดึงแบบโยกนิดนึง เนี่ยแค่นี้เอง แต่ถ้าสมมติมันแข็งมากแบบดึงไม่ออกจริงก็เอาคีมมาล็อกตรงนี้นะครับ คีมล็อกตรงปีกนี่นะฮะ ดึงช่วยเอาคีมล็อกตรงเนี้ย เอาคีมแบบปากแหลมมาคีบ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ต่อไปไขน็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้ต้องระวังที่สุด เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้ เรายังไม่ได้แกะขั้วแบตนะครับ ตัวนี้อาจจะมีไฟวิ่งอยู่ในวงจรตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าน็อตตกไปเนี่ยในบอร์ดเนี่ย อาจจะถ้าเราดวงไม่ดีไปเจอจังหวะที่มันช็อตเนี่ย มันก็จะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ต้องระวังนะครับตรงนี้นะครับ ผมก็จะไข ผมก็จะเอามือเนี่ย เอาเล็บเนี่ยหยิบไว้ตลอดเวลาเลย เพราะว่าผมกลัวมันจะร่วงนะครับ ผมจะเอา นี่นะฮะ ผมจะล็อกไว้ตลอดเลยนะ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ ถ้ามันหลุด เกิดหลุดขึ้นมา หลุดมือไปร่วงเนี่ย ก็จะอันตราย นี่นะครับ ทีนี้เรียบร้อย อย่าลืมซ็อกเก็ตตรงนี้ต้องถอดนะครับ จากนั้น นิ้วโป้งนะครับ นิ้วชี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ค่อยๆดึงรวม ระวังตรงนี้หัก ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้หัก ค่อยๆโยกนะครับ โอเค อย่างนี้คือหลุดแล้วนะครับ หลุดออกมาแล้ว นี่นะครับ รีบถอดขั้วแบตนะครับ ขั้วแบตก็เหมือนกัน ดึงโยกๆนิดนึง โอเคนี่คือบอร์ดอย่าให้ตก ถือดีๆนะครับผมวางไว้บน iPad แล้วกัน ปลอดภัยโอเค จากนั้น ขันน็อต ตรงแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแบตนะเนาะ แบตจะอยู่ในกล่องนี้นะครับ มีน็อต3ตัวนะครับมีน็อต3ตัวไม่มีตัวนี้น็อตอันนี้ตรงนี้ไม่มีสังเกตนะครับเขาจะไม่มีซีลพลาสติกนะครับตัวนี้จะมีนะครับเนี่ยเป็น เรียกอะไรนะเป็นบูทพลาสติกแต่อันนี้เขาจะไม่มีเนาะอันนี้เขาเป็นน็อตด้านในเนาะระวังร่วง <laughs> ระวังร่วงนะครับน็อตแล้วโตไปตะแกรงซะด้วยนะครับก็อยากจะออกมาเปลี่ยนข้างนอก ก็ระวังมากกว่าเดิมอันนี้นะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้ อย่างงัดขึ้นมาตรงๆนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ งัดให้บิดบิดมือนึงจับใส่นี่นะครับอีมือนึงนิ้วชี้นะครับ จับตรงนี้นะครับขาล่างนะฮะให้เขาบิดขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้ตรงนี้งอหรือตรงนี้หักนะครับไม่ให้โดนแรงบิดนะครับ นี่นะฮะให้เขาเอียงตัวขึ้นมา อย่างนี้นะครับนี่นะ เอียงตัวขึ้นมานะครับปุ๊บอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะก็คือเหมือนแบบ ใส่ลงตรงๆไม่ได้นะครับต้องใส่แบบนี้แล้วก็ ใส่อย่างนี้แล้วก็ยุบอย่างนี้นะครับใส่ลงแล้วก็บิดขึ้นมาเวลาออกก็เหมือนกันนะครับดึงตรงขึ้นมาไม่ได้นะครับดึงแบบบิดก่อนบิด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 แล้วขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ลงก็อย่างนี้นะครับผม เนี่ยเราได้แบตมาละทีนี้แบตก็จะเป็นอยู่ในกล่องพลาสติกอย่างดีนะครับ ของ Marshall โอเค นี่นะครับแบต นี่ แบตเตอรี่นะครับ นี้ก้อนเดิมนะครับ อันนี้ก้อนใหม่นะครับ ก้อนใหม่นะครับแล้วก็ก้อนใหม่ก็ใส่ไปเลยพอดีเป๊ะ ตรงรุ่นสเปคเดิมเป๊ะนะครับ test ทุกก้อนก่อนที่จะจัดส่งนะฮะ โอเคนี่นะครับ โอเคต่อไปก็ เหมือนเดิมนะครับเวลาลงไปตรงๆนี้แล้วก็บิดปุ๊บนี้นะฮะ นี่นะฮะ โอเคต่อไปก็ใส่น็อตกลับ จบงาน ตรงนี้เหมือนกันนะครับต้องระวังเรื่องน็อตที่สุดนะฮะ อย่าให้หายอย่าให้เกินไม่เกินอยู่แล้วแต่ส่วนมากจะหาย ถ้าเกินก็แสดงว่าลืมนะฮะน็อตนะฮะ แสดงว่าลืมใส่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะฮะ โอเค นี่นะฮะเราใส่แบตแล้วน็อตมี3ตัว1 2 3จบ นะครับต่อไปเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดต้องระวังที่สุด อย่างเงี้ยถือได้จับได้นะครับอย่าให้มือเปียกอย่าให้มือเปื้อนนะครับจับขอบอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับ ไม่ต้องถึงกับขั้นต้องใส่ถุงมือก็ได้นะครับใส่ถุงมือมันจะไม่ถนัดถ้าคนไม่ชินนะมันจะทำอะไรผิดพลาดไปหมดเลยนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะ นี่ก็ ดูเดือยเขาจะมีเดือยนะครับถ้าใส่ผิดมันจะไม่เข้านะ ฮะเขาจะมีเดือยอยู่นะครับเนี่ยมีเดือยเป็นขาเดือยอยู่ ถ้าใส่กลับด้านมันจะใส่ไม่เข้าเพราะว่าเขาล็อกขั้วไว้นะครับไม่ให้ผิดขั้วนะครับ โอเคนี่นะครับ จากนั้นก็ใส่เมนบอร์ดนะครับ ตรงสายนี้ก็พับไปธรรมดานะครับให้มุดไปตามซอกตรงนี้นะครับ แค่นั้น โอเคนี่นะครับส่วนตรงนี้ นี่เขาก็จะมี เป็นอะไรเป็นเสาล็อกเมนบอร์ดอยู่นะครับไม่โอกาสผิดพลาดน้อยมากแต่ดูนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ มันถ้าเราสังเกตด้านบนเนี่ยจะมีแบบเป็นปลั๊กเป็น pin นะครับเป็นปลั๊กเป็น pin อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ อย่าให้มันโผล่ขึ้นมานะครับพยายามให้ดูแล้วให้มันลงล็อกพอดีนะครับแล้วเราก็กดไปตรงๆนะฮะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับถ้าเครื่องไม่เคยแบบ ไม่เคยแกะไม่เคยงัดอะไรเละเทะมานะครับตรงพินตรงนี้จะตรงนะครับแต่ถ้าเครื่องเคยงัดด้านบนหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเบี้ยวได้นั้นต้องระวังนะครับ อย่างนี้เป็นเครื่องแบบว่าเดิมๆมาเลยนะครับไม่ใหม่มา ลูกค้าซื้อใหม่มาไม่มีรอยงัดไม่มีรอยอะไรเลยด้านบนนะครับก็จะใส่ลงไปได้ตรงๆเลยนะครับ แล้วผมเคยเจอบางเครื่องแบบบางทีช่างเคยแกะมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วเขางัดด้านบนแล้วทำให้ขาพินมันงอด้านในนะครับมันก็จะทำให้แบบใส่ยาก ถึงบางครั้งบางเจ้ามีใส่แล้วผิดขั้วนะครับทำให้เมนบอร์ดเสียเปิดไม่ติดได้นะครับ โอเคนะฮะจากนั้นก็เดี๋ยวเราใส่น็อตกันตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับน็อตต้องระวังเหมือนเดิม เอามือล็อกไว้นะครับ อย่าให้ร่วงอย่าให้หล่น เพราะตอนนี้เราใส่แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ มีไฟวิ่งอยู่ในวงจรแล้วให้เราคิดเสมอว่ามีไฟอยู่ให้เราระวังไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไฟหรือไม่มีตรงไหนแต่เราก็ให้คิดว่ามันมีเนาะนะฮะ จะได้ปลอดภัย โอเคนะฮะ จากนั้น แค่นี้จริงๆแค่นี้ test ก่อนก็ได้นะครับเพื่อความมั่นใจเสียบสายชาร์จดูนิดนึง ดู เข้าไหม นี่นะฮะ นี่นะ ถ้าดูถ้ามีมิเตอร์นะครับอย่างอันเนี้ยอย่างตัวนี้ก็ดูได้นะเนี่ยครับ กระแสชาร์จเข้าไหมอะไรไหมนะครับผมนะฮะดูได้นะครับ นะฮะ work ไหมนะครับ ลองเปิดดู อย่างนี้นะครับอย่างนี้ใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะเนี่ยจากนั้นเราก็ test เพลงได้ด้วยแต่เสียงมันจะก้องแก้งก้องแก้งหน่อยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ตรงนี้เนาะมันจะเหมือนแบบ เปิดลำโพงในกล่องโอเคต่อไปตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นฟองเป็นโฟมที่ติดตรงนี้มันหลุดมาเนาะแล้วก็แปะกลับ อยู่ด้านนี้ แปะกลับเข้าไปโอเค จากนั้นก็ใส่ ตรงนี้นะครับจะเสร็จละนิดเดียวนะครับ ขั้นตอนการเป็นแบตคือเราใส่แบตไป work ละทีนี้ก็เหลือประกอบคืนโอเค น็อตตรงนี้อย่าให้ผิดนะครับเนี่ยด้านนอกจะเป็นน็อตแฉกนะมีบูท พลาสติกกันลม ถ้าเราใส่ผิดเนี่ย มันจะมีปัญหาเลยเพราะว่า ลมมันจะออกเสียงมันจะแบบ แปลกๆอะเสียงมันจะแปลกๆอ๋อลืมบอกถ้าสมมุติ ถ้าใครที่เปลี่ยนแล้วนะครับที่เปลี่ยนแล้วเนาะเปลี่ยนแล้วแบบมีปัญหาอะไรอย่างงี้เนาะ ให้มีปัญหาเกี่ยวกับเสียง มีปัญหาเกี่ยวกับเสียงเนาะก็ข้อที่หนึ่งก็คือให้เช็คน็อต เนี่ยแน่นไหมนะฮะบูทตรงไหมนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านที่ถามมาคือว่า เปลี่ยนแบตแล้วเสียง ไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับแบต มันเกี่ยวกับเรา เราเปลี่ยนบางทีอาจจะใส่น็อตไม่ตรงหรือไม่ก็เรื่องของ ตรงนี้นะครับซีลยางนะครับซีลยางนี้จะสังเกตตรงขาวๆนี้จะมีซีลยางอยู่นะครับ ซีลยางนี้จะคอย เป็นตัวนี่นะฮะกันลมนะฮะกันลมนะครับเพราะในห้องนี้จะต้องเป็นห้องที่แบบมีแรงอัดนะครับเพราะว่า แรงอัดจากเบสเนี่ยจะมาโดนกับ passive radiator ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีลมรั่วนะครับทีนี้แรงอัดก็จะน้อยนะครับทีนี้ แรงอัดตรงนี้น่าจะน้อยแล้วทีนี้เรื่องของเบสเรื่องของเสียงก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โอเคนะให้ดูซีลยางนะครับ ซีลยาง ดูซีลยางดู ซีลยางกับน็อตนะครับ น็อตต้องให้ตรงต้องมีบูทกันลมนะครับโอเค ขันน็อตนี่จริงๆแล้วอ่ะผมใช้คำว่าพอตึงมือนะครับแต่ว่าบางทีแบบแรงของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนแรงเยอะบางคนแรงน้อยแรงผู้หญิงแรงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เอากะเอาพอดีครับอย่าให้ถึงกับน็อตรูดนะครับถ้าน็อตรูดก็จะมีผลเรื่องเสียงอีกเพราะว่ามันจะไม่มีตัวกดตรงนี้ใช่ไหมลมก็จะออกได้คราวนี้ก็จะมีอาการเสียงเพี้ยนอีกนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ ใส่คำว่าตึงมือนะครับตึงมือ แต่บางคนตึงมือไม่เหมือนกันนะครับอย่างเพื่อนๆบางท่านแบบว่าอาจจะเคยชินกับการไขรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับเรื่อยอย่างเงี้ยบางทีอาจจะใช้แรงเยอะกว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้พวกพลาสติกพวกนี้นะครับ ตึงมือแต่ละคนไม่เหมือนลองดูแล้วกันนะครับแต่อย่าให้ถึงกับขั้นกับน็อตรูดเลยนะครับ ถ้าน็อตรูดเลยก็เกลียวหวานเลยก็มีปัญหาละนะครับ โอเค เสร็จละ ใส่ฝากลับ ตรงนี้ เมื่อกี้ผมจิ้มตรงเนี้ย ผมจิ้มตรงเนี้ยเนี่ยมันผมตอนผมงัดออกผมจิ้มเนี้ยปุ๊บนี่ผ้ามันจะยุบมามันก็จะดูแบบไม่ค่อยสวยตรงมุมนี้ ก็ดันกลับนะครับ ดันกลับให้สวยงามเหมือนเดิม ก็ จากนั้นก็ใส่ข้อไปเลยโอเค ไม่มีอะไรละหมดละ โอเค แล้วก็ test ชาร์จ โอเคเปิดนะ ตัวนี้เปิดเพลง เปิดตัวนี้มีอยู่ประมาณจริงๆแล้วอ่ะหลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จเนี่ยอันนี้มันเป็นแบตเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นไฟที่ยังไม่ได้รับการชาร์จเป็นไฟที่มาจาก KB ของแบตเตอรี่เนาะนะครับเป็นไฟจากโรงงานนะครับยังไม่ได้รับการประจุไฟอย่างเต็มที่เนาะให้เราชาร์จเลยนะครับชาร์จยาวๆนะครับ ชาร์จยาวๆจนแบตเต็มเลยนะฮะแล้วค่อยลอง test อีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นเนี่ยเรา test ก่อนว่าใช้งานได้ไหม นะครับ
ที่รอ คอยอดทนถึงวัน
เนี่ยเรา test ก่อนว่าใช้งานได้ไหมนะครับจากนั้นถ้าใช้ได้แล้วนะฮะแล้วให้เราชาร์จทิ้งไว้ยาวๆเลยนะครับแล้วดูอาการเนาะ ชาร์จไว้จนแบบจนเต็มเลยเพราะว่ามันจะเป็นการประจุไฟ แบบจริงจังอีกทีหนึ่งนะครับตอนแรกมันจะเป็นไฟที่แบบมาจากโรงงานเป็นไฟที่มาจากเคมีนะครับไฟจากสารเคมีในแบตเตอรี่เนาะนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะ เรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของลำโพง Marshall Emberton เนาะ Emberton 1 Emberton 2 เหมือนกันนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับคล้ายกันเหมือนกันเลยแบตก็ใช้สเปคเดียวกันเลยนะครับ
I'm sorry, but Mr. Tom is not here right now. Please leave a message.